สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ วันนี้ป้าจะมาสาธิตการซื้อเหรียญ ZMT นะ แบบ วางไม้ pending สี่ไม้แล้วก็ไล่ราคานะคะ เริ่มต้นเราก็เข้าไปที่แอปนะคะในมือถือ แล้วก็กดซื้อนะคะ กดแลกเปลี่ยนแล้วก็กดซื้อนะคะ แล้วเลือกที่จำกัดนะคะ ไม่เอาราคาตลาดนะคะ เอาราคาจำกัดหรือถ้าภาษาอังกฤษก็เป็น limit นะคะ แล้วเราก็ใส่จำนวนเงิน ที่เราจะซื้อลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ราคาค่ะ ใส่ราคานะคะ อันนี้ป้าได้ทำการโอนเงินเข้ามาไว้ใน แอปเนี่ย แปดพัน บาทนะ ป้าจะเป็นการสาธิตเฉยๆนะ ไม่ได้ซื้อจริงนะ แล้วป้าก็จะโอนออกนะคะ ซึ่งป้าจะทำคลิปการฝากเงินและการถอนเงินจาก ZIPMEX ให้ดูด้วยนะคะ อันนี้ก็ ไม้แรกนี้จะซื้อที่ จำนวนทุน สองพัน แล้วก็ ราคา ที่ สิบ บาทนะ สิบ บาทนิดๆนะคะ ป้าขี้เกียจไอ้ พิมพ์เป็นสิบถ้วนนะ ก็ ใช้เครื่องหมายกดลบลบลบแล้วมันก็ขึ้นให้สิบกว่าๆนะคะ เราก็กดยืนยันคำสั่งซื้อไปนะคะ อันนี้คือไม้ที่หนึ่งนะคะ ไม้ที่หนึ่งป้าวางที่ราคา สิบ บาท จำนวนเงินทั้งสิ้น สองพัน บาทก็จะได้เหรียญเยอะเยอะเลยนะคะ อ่ะคราวนี้เราก็ ไปเข้าซื้อไม้ที่สองทำเหมือนเดิมค่ะ ก็กดไปที่ ZMT นะคะ เหรียญที่ต้องการ แล้วก็กดแลกเปลี่ยน แล้วกดซื้อนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินนะ เลือกตรงจำกัด แล้วก็ใส่จำนวนเงิน สองพัน บาทไปนะคะ เราเราลง แปดพัน เพราะนั้นเราจะวางไม้ละ สองพัน นะ สี่ไม้นะคะ แล้วก็เลือกราคาที่ บวกไปจากของเดิม สี่ บาทก็เป็น สิบสี่ บาทนะ สิบสี่ บาทนิดๆโดยประมาณ จำนวนเหรียญจะได้เท่านี้เขาคำนวณมาให้เราโอเคเราก็กดยืนยันคำสั่งไป เสร็จไปแล้ว สอง ไม้นะคะ ไม้ละ สองพัน แล้วก็ซื้อไม้แรกที่ สิบ บาท ไม้ที่สองที่ สิบสี่ ต่อไปก็จะเป็นไม้ที่สามนะคะ ไม้ที่สามก็วางแผนว่าจะบวกไปอีก สี่ บาทก็คือ สิบแปด บาทเนาะ เราก็กดแลกเปลี่ยนกดซื้อนะคะ แล้วก็เข้าไปเลือก ZMT นะคะ ZMT แล้วเลือกที่จำกัดนะ หรือ limit ในภาษาอังกฤษ แล้วก็ใส่จำนวนต้นทุนเข้าไปว่าเราจะซื้อ สองพัน บาท ไม้นี้เราจะซื้อที่ราคา สิบแปด บาทนะคะ แล้วก็ ดูจำนวนเหรียญนะคะ ถ้าพอใจก็กดยืนยันคำสั่งซื้อ ก็จะเห็นว่าใน pending order นะคะ เราจะมีทั้งหมด สาม ไม้แล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นไม้ที่สี่ ก็คือจะซื้อในราคาปัจจุบันหรือราคาที่ใกล้เคียงราคาปัจจุบันที่สุดนะคะ ก็คือตอนนี้ ราคาปัจจุบันมันอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทกว่าๆนะคะ เราก็กดแลกเปลี่ยนแล้วก็กดซื้อนะคะ กดซื้อแล้วเลือกที่จำกัดเหมือนเดิมค่ะ จำกัดหรือ limit นะคะ แล้วก็พิมพ์จำนวนเงินลงทุนลงไป สองพัน บาท อันนี้ไม้สุดท้ายของเราแล้วนะ แล้วก็เลือกที่ราคาอันนี้ป้าเอา ยี่สิบสอง นะ ป้าจะเอา ยี่สิบสอง ถ้วนเลยนะคะ ไม่เผื่อนะคะ จากนั้นก็ กด ยืนยันนะ กดยืนยัน เวลากดยืนยันให้ตรวจดูดีๆด้วยนะคะ ว่าจำนวนเงินลงทุนจำนวนราคาเหรียญนะคะ แล้วก็ จำนวนเหรียญเนี่ยมันโอเคไหมนะคะ แต่ว่าจำนวนเหรียญนี่มันคำนวณมาให้อยู่แล้วล่ะ เราดูว่าเงินลงทุนเราใส่ถูกไหม แล้วก็ราคาเหรียญเราใส่ถูกไหมนะคะ ถ้าถูกต้องเนี่ยหมดทุกอย่างแล้วเราก็กดยืนยันคำสั่งซื้อไปนะคะ ในกรณีที่เราซื้อเหรียญใน ZIPMEX นี่จะไม่มีค่าธรรมเนียม ในการซื้อนะคะ ค่ะ เราก็ได้ไม้ที่สี่ ครบแล้วนะ รวมเป็นสี่ไม้ pending order นะคะ ไม้ละ สองพัน นะคะ แล้วก็วางราคา นะคะ ไว้สี่เลเวลก็คือ สิบ สิบสี่ สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบสอง บาทนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ การซื้อขายเหรียญแบบวางไม้ pending สี่ไม้นะคะ ของเอ่อเหรียญ ZMT ซื้อในแอป ZIPMEX นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ